โอเคสวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับพวกเราอีกครั้งนะครับก็วันนี้เราจะมา เดินป่าหรือว่าจะมา แอวในป่าสักวันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็เอาอันเนี้ยปืนยิงปลามาเดี๋ยวมาหาอะไรกินกันไป
ไป ไปช่วย
Let's go
กดติดตามกดแชร์กดไลค์
ไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันกันนะครับตอนนี้ก็ หิวข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรกินหรือเปล่านะครับไปนะครับ ค่อยๆไปนะครับตอนนี้ก็ เส้นทางค่อนข้างจะลำบากนะครับ โอ้โห นี่ครับ ต้องข้ามสะพานไป เพราะว่าน้ำป่าไหลหลากนะครับทุกคน โอ้ย โอเคครับ ค่อยๆไปครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาก่อไฟกันนะครับ
มาหาอาหารกินกันนะครับ ที่นี่ก็เป็นแบบ กลางป่าเลยนะครับแต่ว่าโอ้โหมันอลังการสุดๆแล้วนะครับดู ของกินเรามาแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
นะครับ อืม ไปหาของกินมาแล้ว โอ้โหเหนื่อยไหมครับ
เลยครับ เรามาโคตรไกลครับ
ที่เนี่ย ในป่าอเมซอนแห่งนี้ไม่เคยมีใครเข้ามานะครับก็มีแต่พวกเรานี่แหละเป็นทีมแรกที่กล้าเข้ามาเดี๋ยวจะไปหา
อยู่ในป่าไม่มีอะไรกิน
ที่นี่มันมี ปลาไก่นะครับเดี๋ยวจะไปงมหาดูว่ามันจะอยู่แถวไหน
ต้องหาอะไรกิน
ปลาไก่นะครับปลาไก่หมึกเดี๋ยวมันจะไปงมดูแถวนี้ อยู่แถวนี้ มาเราต่อไปก่อน
ตอนนี้ก็กำลังก่อไฟนะครับ
อ่าตัว ผมมาทหารนี่มาตัว
ไม่ได้เอามาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าจะกินอะไรนะ นี่เลยครับ มื้อนี้ อร่อยแน่นอนนะผม
มาต้องมาได้แล้ว
ตอนนี้นะครับ จะมาไปหาฟืนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียแล้วนะครับ เดินมาทั้งวัน เดี๋ยวจะพาไปดูแม่น้ำนะครับ น้ำเย็นนะครับทุกคนน้ำเย็นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ เอาปืนยิงปลามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะ ดำน้ำไปดูว่า จะมีอะไรให้กินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะงมในนี้นะครับไปดูว่า จะมีอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือแบบร่างกายอ่อนเพลียสุดๆเลยนะครับทุกคน ต้องหาอะไรกินก่อนแล้วนะครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะเจอ ปลาตัวใหญ่อยู่ข้างในแล้วนะครับดูนะครับ คือแบบน้ำนี่แรงสุดๆเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาย่างนี้กินนะครับ ตอนนี้คือรู้สึก หิวสุดๆเลยนะครับทุกคน
อันนี้อร่อยมากนะครับทุกคนครับ
เข้าป่ามาก็
อร่อยครับ
กำลังปิ้งอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆนะครับ
ข้าวเครื่องอะไรไม่ได้กินแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปงมปลาไก่กัน แถวๆนี้มันน่าจะมีอยู่สักที่
โอเคนะไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปงมปลาไก่นะครับ
โอเคนะครับตอนนี้เราจะไปงมปลาไก่กันนะครับว่าเราจะเจอไหมว่าเราจะได้มีอะไรอาหารกินในช่วงวันนี้ ไป ตามมา
โอ้ย
ไปเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ ดำน้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ปลาไก่หรือเปล่านะครับทุกคน คือแบบ หิวสุดๆเลยนะครับตอนนี้
ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราจะขยับเข้าไปงมหาตรงนู้นดูนะครับ อันตรายมากนะครับแบบนี้
คือแบบต้องค่อยๆเดินนะครับวิ่งไม่ได้นะครับทุกคน อืม เดี๋ยวจะงมไปดูในนี้นะครับจะมีปลาไก่หรือเปล่า
มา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  เอาละครับเพื่อนเราจะเริ่มงมกันนะครับบ่อนี้ เท่าที่ดูมันน่าจะมีนะครับเพราะว่าพวกปลาไก่มันชอบอยู่ในน้ำลึกนะครับ โอ้ยเอาเยอะแล้ว
ดูนะครับ แบบน้ำแรงสุดๆนะครับทุกคน
เจอตัวแล้วนะครับ มันน่าจะเมื่อกี้เห็นอยู่รอบๆอยู่ข้างไหนเดี๋ยวผมจะงมไปดูนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเจอตัวปลาไก่นะครับ อ่าคนนี้จะจับมาให้ดูนะครับทุกคน เจอตัวแล้วครับ
ตอนนี้รอดูนะครับ จะได้ปลาไก่หรือเปล่านะทุกคน ลุ้นอยู่นะครับ
ได้แล้วนะครับทุกคน
โอ้โหทุกคนได้แล้วครับปลาไก่มาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหคือแบบ
โอ้โห ดูนะครับ
โอ้ตัวใหญ่นะครับทุกคน
ตัวใหญ่มากเลยครับ
โอ้โห ตัวนี้คือแบบ สุดยอดเลยนะครับ
ดูดูดูปลาไก่ของเราโอ้โหดูนะครับนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องในของมันหรือว่าอวัยวะของมันที่มันเชี่ยออกมาแล้ว
ใช่เปล่าเนี่ย
โอ้โหกินแบบสดๆเลยนะทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาปลาไก่เนี่ยไปย่างมาล่ากินนะทุกคน
อันนี้น่าจะเป็นที่หลบซ่อนของมันนะครับเดี๋ยว เราไปกินกันดูว่ามันเราจะไปทำวิธีดูว่ามันจะยังไงไป let's go
ไปกันเลยนะครับทุกคน
ดูนะครับปลาไก่ของเรานะครับแบบ น่ากินมากนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาแบบปิ้งย่างมาราแบบแซ่บๆไปดูนะครับ หากินได้ยากมากครับเมนูแบบนี้นะครับ บ้านใครไม่มีครับมีแต่บ้านผมนะครับแถวนี้เนี่ยมันชอบชอบมีปลาไก่ซ่อนอยู่ในน้ำ โอเค จะมามัดแล้วก็เริ่มใส่น้ำพริกน้ำปลาเพิ่มความอร่อยกันนะครับ
ถ้าใครอยากกินปลาไก่เนี่ยต้องมาที่นี่ที่เดียวนะทุกคน
ที่ไหนไม่มีนะครับเพราะว่าปลาไก่มัน เลือกที่อยู่นะครับ งั้น
หิวแล้วนะทุกคน
เฮ้ เอาละเอาน้ำพริกมาเลย นี่ครับ โอเคเราได้เตรียมมาแล้วครับ มาล่าดิจิตอลหรือว่าหนู โอเค ดูนะครับผมจะ ซอสน้ำพริกแบบตึงๆ แบบเพิ่มความอร่อยหนำๆให้กับพวกเราทั้งนี้ครับ โอเค มานะครับมาดูกันเลย ว่าปลาไก่เนี่ยมันรสชาติมันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น ครั้งที่สองที่สามของผมแล้วนะครับที่มาจับปลาไก่กินนะครับ เอาละ นี่ครับเพิ่มความ
คือแบบจะย่างปลาไก่อย่างนี้เลยนะทุกคน
เพิ่มความอร่อย ย่างปลาไก่นะครับปลาไก่เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่แบบสงวนนะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอเค ดูดูจากเราเราน่าจะ เข้าที่แล้วนะครับทุกคน เอาไว้จิ้มต่อ อือหือโอเค ลงลงเตาได้
ปิ้งเลยนะครับตอนนี้
โอเคดูนะครับ แล้วก็แบบปิ้งย่างใน
โอ้โหจะปิ้งหรือจะเผานะทุกคน
ไอ้ยะ สุดจริงๆดูคูนอกเอีย
ตอนนี้ก็กำลังปิ้งนะ
อ่า
โอ้โหตอนนี้คือแบบรอไม่ไหวแล้วนะทุกคน
หิวมากนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยนะครับ
ตอนนี้คือรอไม่ไหวแล้วต้องหาอะไรกินรองท้องกันนะทุกคน
มาครับทุกคน เราก็ได้หาไอ้ ของกินของเราเนี่ยแบบ ก็เยอะอยู่นะครับเพราะว่า ระหว่างที่เราเดินทางเข้ามา ในป่าอเมซอนเนี่ยเราก็ได้ สรรหาอาหารหรือว่าไอ้พวกเมล็ดพืชอะไรพวกนี้มากินนะครับ
ระหว่างรอนะครับเราก็รอปลาไก่เนี่ย ก็จะกินนี้ลงท้องกันนะครับคือแบบตอนนี้หิวสุดๆเลยนะครับ
เพราะว่า ตอนนี้ก็จะบ่ายสองโมงครับไม่ได้กินอะไรมาเลย เราก็จะมากินพวกนี้ลงปากลงท้องก่อนเพราะว่าเราจะมีใช้ชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้มีด
ต่อไป
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
ดูนะครับ ดูดูนะครับโอ้บางอันยังไม่สุกนะทุกคน
กินเลยนะครับตอนนี้
อือหืออร่อยมาก
แบบ อร่อยสุดๆเลยนะครับ
อร่อยมาก โอ้ยังไม่สุกเลย
โอ้โหคือแบบรอไม่ได้นะครับตอนนี้
แบบเราก็หิวกันเลยนะครับ มาให้ดูกันจัดใจดีนะดู นี่นะครับ โอ้โหแบบ เวลาเวลาเราหิวเนี่ยอะไรก็กินได้หมดครับ
อร่อยเลยนะครับ
อือหือ
โอ้โหคือแบบอร่อยจัดเลยนะครับคน
มามาหนู
นี่นะครับ โอ้โห
นี่ครับ อือหือ หวานจริงๆโคตรอร่อยครับ เนี่ยเอาไปย่างต่อไม่อยู่
อ๋อเรื่อยๆเลย ตอนนี้หิวมากเลยนะครับ แต่ต้องแย่งกันกินเลยนะทุกคน
โอเคไปเดี๋ยวเราไปปิ้งปลาแก่ของเราต่อกันเลยไป ทางนี้นะครับโอ้โห ถ้าจะร้อนไม่ไหวแล้วครับ โอเคเดี๋ยวระหว่างรอ ปิ้งปลาไก่ผมจะพาไปเด็ดผลไม้ชนิดหนึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้จักครับข้างบนนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งมือมือสังหารของเราไปเก็บมาให้ดูดูนะครับไปไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้แบบหิวมากเลยนะครับเราก็จะผมก็จะดึงอันนี้กินเลยนะครับดู โอเค โอเค นี่ครับเวลาเราดึงออกมาเนี่ยมันจะมีลูกอย่างนี้นะครับแล้วเราเด็ดไอ้พวกนี้ออก แล้วก็มาจิ้มน้ำพริกมาหลาบกินได้เลยนะครับตามมา
เดี๋ยวไปดูนะครับ ตอนนี้คือแบบหิวสุดๆเลยนะครับเจออะไรก็กินหมดนะครับทุกคนไม่สนแล้วนะครับ
รสชาติมันก็จะแบบ ขมนิดหน่อยอร่อย แบบยังไงอ่ะ เรามากินดูนะครับว่ามันยังไง
โอ้โหปลาไก่ของเรานะครับยังไม่สุกนะทุกคน
โอเค ตอนนี้เนี่ย มือเก็บสังหารของเราน่าจะเอาผลไม้มาได้แล้วครับเราไปดูกัน โอเคมาแล้วนะครับต้น เรียบร้อยนะครับทุกคน เรามาดูกันว่าผลไม้ของเราที่ไปเก็บมาจากข้างบนนู่นมันเป็นยังไงกัน
มาแล้วนะครับไอเด่นมาแล้วนะครับมือสานางของเรา
มาเร็ว
คือแบบตอนนี้เจออะไรก็กินหมดนะครับ โอ้โห
ผลไม้ป่าครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับเปรี้ยวๆครับ
อร่อยจัดเลยนะทุกคน โอ้โหนี่นะครับ
อร่อยจริงครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ
โอ้กินโชว์หน่อย
อืมอร่อยครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปกินเลยนะครับตอนนี้
ทางนี้นะครับปลาแก่ของเราเนี่ยเริ่มจะได้สุกได้ที่แล้วนะครับ ความหอมอะไรของมันก็จุ่มทั่วป่าอเมซอนแล้วนะครับ
นี่นะครับปลาไก่จะสุกแล้วนะครับทุกคน
ใหญ่มากนะคะ
โอ้ ดูครับ
โอ้
โอเคนะครับตอนนี้ก็ จะลองดูว่าสุกหรือยังนะครับ
โอ้กินได้แล้ว
โอ้สุกแล้วนะครับทุกคน โอ้โหคือแบบ เนื้ออร่อยสุดๆเลยนะครับปลาไก่ ถ้าอยากกินก็ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับคน
โอเคทุกคน ผมว่าก็ได้ที่นะครับปลาไก่ของเรา ก็เวลานี้เราแบบหิวมากนะครับไม่กินอะไรมาสักวัน ก็หาได้แค่นี้เราลองมากินกันดูว่ามันเป็นยังไงครับมากลับมาแล้ว โอ้โห มาเลยครับที่เด็ดของเราทางนี้ สุดจริงๆ
โอ้โหนี่นะครับ ปลาไก่ของเรา
เฮ้ยเราจะมาเก็บแกะออกด้วยนะครับทุกคน โอเค ไม่ไหน
นี่นะครับ
เอาได้แล้ว
นี่ด้วยครับนี่อร่อยมาก
แกะไอ้เอาอันนี้ออกอ่ะ โอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
ดูนะครับปลาไก่ของเรา
ดี
มากินหน่อย
มาเอาข้าวอะไรมาเลย
อ่านนะครับตอนนี้
ดูนะครับ
อือหือ
อร่อย
โอ้ เออนั่นแหละ
นี่นะครับข้าวนะครับ
โอ
พริกนะครั้บ
นี่นะครับอร่อยจังนะทุกคน ดูดูดู
นี่นะครับ
รอมานานนะครับ
เอาเอาเอาหมากไม้ที่ไปเก็บมาเอามาด้วย
นี่ครับผลไม้ที่เมื่อกี้เราเก็บได้นะครับ โอ้โหนี่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะกินแบบใช้มือเลยนะทุกคน
อันนี้ขยับมาเลยเนาะ
ครับผม ไปที่ไหน
ตอนนี้คือแบบได้กินแล้วหิวสุดๆเลยนะครับ
อ่าปลาไก่ของเราแบบ สุดจริงๆนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันเราจะกินกันยังไงครับ เดี๋ยวขอมีดหน่อยไปไหนละ
โอ้ ดูนะ
โอ้โหดู โอ้โห โอ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้โหดูปลาไก่นะครับ อร่อยมากนะครับ ปลาไก่นี่คือแบบเนื้อนี่แข็งสุดๆนะครับ
อืม ความอร่อยนี่เร้าใจคนดูครับ ดูนะครับโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว
ตอนนี้คือแบบทุกคนนี่หิวสุดๆนะครับ
โอ้โห ไม่ได้ โอ้ย น้ำนี่ขึ้นมาเลยนะครับ มันแบบ มันขนาดไหนอะดู คำใหญ่ๆนะครับ
ไม่ใช่ถูกนะ
โอ้โหอร่อยจัดนะครับทุกคน
ปลาไก่นะครับ
สุดยอดเลยนะปลาไก่
ใส่อยู่ อ่า อืม
อร่อยจัดเลยนะ
นี่นะครับ เนี่ย มีหนังงูปลาไก่ครับ อืม
อร่อยจัดนะทุกคน โอ้โห
นี่นะครับ
นี่นะครับ
ปลาไก่นะครับ
ดูนะครับ โอ้ปลาไก่แข็งไปหน่อยนะครับทุกคน
มาเราเริ่มกินกันเลย
หากินแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ เขียวแล้วไม่รอใครเลยนะครับ เต็มที่เลยนะครับโอ้โหตอนนี้
เข้าครับ
หากินกิน
หากินได้ยากมากนะครับปลาไก่
คือแบบว่าทุกคนปลาไก่นี่หากินได้ยากนะครับ หนึ่งเดียวในโลกก็ถือว่าว่าได้นะทุกคน โอเคนะครับตอนนี้ก็รอไม่ไหวแล้วนะครับ ขอไปกินก่อนนะทุกคน อร่อยมากครับปลาไก่คือแบบแข็งสุดๆเลยนะครับ เนื้อนี่คือ โอเคนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไป let's go คลิปต่อ